สวัสดีครับผมเการักโตนะครับผม
สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์จิบเหล้าขาวค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ทีมงานอีสานเด้นิมื้อนี้เราได้มีโอกาสนะครับผมว่า เราจะมาที่พระธาตุพนมนะครับผม วันนี้เรา มีที่ที่สักการะใกล้ๆกับพระธาตุพนมครับผมที่สายมูไม่ควรพลาดนะครับผมคือที่ไหนครับคุณอาทิตย์
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มประตูโขงนะคะ ทางเข้าวัดพระธาตุพนมนะคะ แต่เราจะยังไม่เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าเรามาเจอที่สักการะแห่งข้างหน้านะคะ เรามาดูเลยค่ะ
สวัสดีครับ นี่แหละครับผม เรา ที่สักการะคือซุ้มประตูนะครับผมข้างหน้าก็จะมี ปู่ เทพรักษ์ท้าวเวสสุวรรณหานะครับผมกับ แม่ย่า
ส่วนฮีค่ะ
ครับผม
ก่อนเข้าไปไหว้พระธาตุพนมนะคะ เราก็จะทำการไหว้สักการะท้าวสุวรรณหางกับย่าสุวรรณฮีก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น
เทพเทวา นางสุวรรณฮีนะครับผม นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผมทางด้านซุ้มประตูจะอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับผมกราบไหว้ก่อนที่เข้าพระธาตุพนมนะครับพี่น้องนี่ครับผม สายมูไม่ควรพลาดนะครับผม สายมูไม่ควรพลาดนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปกราบไหว้พระธาตุพนม
ซุ้มประตูนี้นะคะจะชื่อว่าเรืองอร่ามรัชดากรนะคะ พระครูศรีศรีลาภิรัตน์ ได้สร้างซุ้มประตูโขง เสร็จเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะ ได้ย้ายทูปเทพะย้ายทูปรูปเทพารักษ์นะคะสองตน ได้นั่งคุกเข่าทับเท้าทั้งสอง อุ้มถางกระทูบนะคะ ตั้งอยู่สองทางเดินผ่านหน้าสู่แม่น้ำโขงนะคะ
ครับผม
เรียกว่านางเทวาเป็นรูปยักษ์ชายหญิงนะคะ เข้ามาไว้ที่ซุ้มประตูห่างจากฝั่งโขงประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ไปพระธาตุพนมนะครับผมเราก็จะมีซุ้มที่ พ่อแม่พี่น้องต้องกราบไหว้ก่อนที่จะเข้าพระธาตุนะครับผม ครับกับบรรยากาศซุ้มข้างหน้าที่ไม่ควรพลาดนะครับผม ครับผมซุ้มประตูที่สวยงามมากนะครับ อ๋อ กลางคืนจะเป็นไฟอลามมากสวยงามมากพี่น้อง สายมูไม่ควรพลาดนะครับผม นี่คือซุ้มประตูอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก่อนที่เข้าพระธาตุเท่านะครับผม มากราบไหว้ ครับผม นี่ครับผม ซุ้มประตูก่อนที่จะเข้าพระธาตุพนมนะครับผมพี่น้อง ครับ ซุ้มประตูที่สวยงามมากนะครับ ครับ นี่แหละครับผม ก่อนที่เข้าซุ้มประตู เราก็มากราบสักการะปู่กับย่าก่อนนะครับผมที่อยู่ หน้าซุ้มประตูนะครับผม อีกฝั่ง นี่ครับผม อีกฝั่งของแม่น้ำโขงนะครับจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะครับจะเป็นซุ้มประตูนะครับผม ซุ้มประตูที่ทางเข้า พระธาตุพนมนะครับพี่น้อง ครับผมสวยงามมากครับผม พาพี่พน้อง มาสักการะบูชา พระธาตุเท่านะครับผมก่อนที่เข้าพระธาตุก็จะมีซุ้มประตูครับอันศักดิ์สิทธิ์ซุ้มหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยพี่น้องจะเป็น ปู่ ห่างกับแม่ฮีแม่ย่าฮีครับผมที่อยู่ด้านหน้าที่เฝ้าซุ้มประตูนะครับผม ครับผมห่างจาก แม่น้ำโขงอยู่ประมาณ ร้อยเมตรนะครับผมนี่ครับจะเป็นทาง อีกฝั่งหนึ่งที่จะไปแม่น้ำโขงนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ทีมงานอีสานเด้นิเฮาในภาพพี่พระน้องมาครับผม ตอนกลางคืนนะครับผมพี่น้อง มาหาปู่อยู่พระธาตุพนมนะครับผมนะครับผมองค์ปู่ ครับผม ปู่ได้สร้างปาฏิหาริย์ ให้เราเห็นนะพี่น้องว่าเมื่อกี้ จะเป็น องค์ปู่ขึ้นมา ข้างๆพระพระธาตุนะครับผม ครับผมอย่างนี้ครับคือพระธาตุ ปู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ได้ภาพพี่พี่น้องมา สายมูอยู่ที่พระธาตุพนมนะครับผมคลิปหน้าเข้าติไปมูที่ไหนคอยติดตามคลิปเราได้ครับจากทีมงานอีสานดีนี่ครับผม
หนูน้ำทิพย์จิบเหล้าขาวนะคะ กับพี่เกาลักกะโตะนะคะ จะพาไป ชมรอบหน้าว่าจะพาเราจะพาไปที่ไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย